สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรินทร์ เทศแสวงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฉัตรธนิกา ปทุมมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัตรา บุญมีทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณา เปี่ยมสมบูรณ์ค่ะ
สวัสดีครับ นายจักริด นุชปานครับ
สวัสดีครับ นายสิทธิชัย เข็มมณฑาครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตการรำเพลงงามแสงเดือนนะคะ ตัวนางนะคะจะอยู่ทางด้านขวาของตัวพระนะคะ เริ่มจากตัวนางนะคะจะตั้งวงระดับคิ้วนะคะ แล้วก็จีบหงายชายพกค่ะ
ครับ ในส่วนของตัวพระก็คล้ายๆของตัวนางเลยครับ โดยที่วงจะอยู่ประมาณเหนือเอ่อศีรษะครับ และจีบจะอยู่ที่ชายพกครับ
ค่ะ ในการรำนะคะ จะเปลี่ยนมือนะคะ มือที่เป็นวงและจีบนะคะ จะเลื่อนมาระดับด้านหน้าของเรานะคะ เปลี่ยนมือทั้งสองข้างนะคะ จากจีบกลายเป็นวง มือที่เป็นวง มือที่เป็นจีบนะคะ แบลงค่ะ เพื่อที่จะเปลี่ยนขึ้นไปเป็นวงของอีกข้างหนึ่งค่ะ และก็ทำกลับมาข้างเดิมนะคะ การเปลี่ยนมือนะคะของเพลงงามแสงเดือนนะคะ จะเปลี่ยนตอนงามแสงเดือนมาเยือนสองล่าค่ะ เมื่อมาเยือนสองล่าก็เปลี่ยนมือลงนะคะ งามใบหน้ามาสู่วงรำค่ะ เลื่อนมือขึ้น แล้วก็ลงมาอีกค่ะ งามแสงเดือนมาเยือนสองล่า แล้วเลื่อนมือขึ้นตอนงามใบหน้ามาสู่วงรำค่ะ หลังจากท่อนนี้เสร็จแล้วนะคะ จะมีการผู้หญิงนะคะ จะต้องกลับหลังหันค่ะ แป๊บสต็อปค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นท่อนเราเล่นกันเพื่อสนุกนะคะ ผู้หญิงนะคะ จะถอนเท้าซ้าย แล้วก็กลับหลังหันค่ะ พร้อมเปลี่ยนมือค่ะ เราเล่นกันเพื่อสนุก หลังจากผู้หญิงถอนและกลับหลังหันแล้วนะคะ เปลื้องทุกข์มิวายระกรรม ผู้หญิงเดินไปค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผู้ชายก็หมุนมานะคะ สลับที่กันค่ะ หลังจากอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ผู้ชายก็กลับหลังหัน พร้อมผู้หญิงกลับหลังหันนะคะ กลับหลังหันพร้อมกัน แล้วก็ แล้วก็เดินกลับไปที่ตัวเองค่ะ เมื่อผู้ชายเดินกลับไปที่ตัวเองเสร็จ แล้วก็หมุนกลับหลังหันมานะคะ ระหว่างที่รำไปจะเปลี่ยนมือนะคะ ตัวอย่างการรำจะเป็นดังนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตท่ารำเพลงชาวไทยค่ะ เพลงชาวไทยนะคะจะใช้ท่ารำชักแป้งหันหน้าค่ะ โดยตัวนางนะคะ จีบนะคะจะเริ่มจากด้านขวาค่ะ จีบจะอยู่ระดับแง่ศีรษะนะคะ ส่วนวงนะคะจะอยู่ระดับปากค่ะ
ส่วนตัวพระนะครับทำคล้ายๆกับตัวนางเลยครับ มือขวานะครับจะจีบบกข้างนะครับ ส่วนมือซ้ายจะตั้งวงอยู่ระดับปากครับ
ค่ะ การเปลี่ยนมือนะคะของท่ารำเพลงชาวไทยนะคะ จะเลื่อนมือขวานะคะ มาระดับเดียวกับมือซ้ายค่ะ เปลี่ยนจากข้างจีบเป็นวงข้างวงเป็นจีบและชักขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็เปลี่ยนจากด้านซ้ายมาด้านขวาด้วยวิธีเดิมค่ะ ชักจีบลงมาระดับเดียวกับมือนะคะ แล้วก็เปลี่ยนค่ะ แล้วก็ชักขึ้นไปค่ะ ทำสลับแบบนี้กันทั้งเพลงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตท่ารำเพลงชาวไทยค่ะ